สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เปกันบ้างนะครับ รวมถึงนะครับโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ว่ามีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ปารีสแซงต์แชร์แมงพ่ายโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป0-1 รวมผล 2 นัดนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอพบชิงคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับเรอัลมาดริดนะครับที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ โดยเมื่อคืนนั้นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ 1 ประตูจากมัตฮุมเมลนาทีที่ 50 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน ออสนาบุกพ่ายชาลเก้ 04 ไป 0-4 โดยชาลเก้ 04 นั้นได้ 4 ประตูครับจากทางด้านของคักท็อปนะครับนาทีที่ 2 นาทีที่ 75 เคนานคารามานนาทีที่ 5 และอัสซานเอิร์ดลาโอโกนาทีที่ 65 จบเกมคู่นี้นะครับออสนาบุกพ่ายกับด้านชาลเก้ 04 ไป 0-4 ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษรอบเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เพื่อเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับโบตันพ่ายกับด้านบาร์ลี่ไป 2-3 รวมผล 2 นัดนะครับโบตันชนะด้วยประตูรวม 5-4 ทำให้ทางด้านโบตันนั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเพื่อเลื่อนชั้นไปสู่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับโดยทางด้านโบตันนั้นได้ 2 ประตูจากทางด้านของแอรอนคอลลินนาทีที่ 43 และออยโทนะครับนาทีที่ 46 ส่วนทางด้านบาร์ลี่นั้นได้ 3 ประตูจากทางด้านของแซมคอสโกตนาทีที่ 36 และ 76 ส่วนอีกลูกนั้นได้จากทางด้านของอดัมฟิลลิปนาทีที่ 64 จบเกมคู่นี้นะครับโบตันพ่ายกับทางด้านบาร์ลี่ 2-3 ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษรอบรองชนะเลิศรอบเพย์ออฟนัดแรกเพื่อเลื่อนชั้นสู่ลีกวันของอังกฤษนะครับคอรี่ชนะ MK ดอน 3-0 โดยทางด้านคอรี่นั้นได้ 3 ประตูจากทางด้านของเลียมเคลลี่นาทีที่ 5 เจวิลเลียมนาทีที่ 46 และโรแนนดาซี่นาทีที่ 65 จบเกมคู่นี้นะครับคอรี่ชนะ MK ดอน 3-0 มาดูในส่วนของโปรแกรมที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของช้าง FA ครับนะครับเป็นการพบกันระหว่างดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC จะลงเตะพบกับสมุทรสาครซิตี้จะลงเตะในเวลา 18 นาฬิกานะครับส่วนอีกคู่เป็นทูแบงคอกยูไนเต็ดจะพบกับอุดรยูไนเต็ดนะครับจะลงเตะเวลา 19 นาฬิกา และก็จะมีในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดพบบาเยิร์นมิวนิกจะลงเตะเวลาตี 2 มีในส่วนของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ คลับบรูซจะพบกับฟิออเรนติน่าครับในรอบรองชนะเลิศเวลา 5 ทุ่ม 45 และปิดท้ายกันด้วยลีกวันของอังกฤษครับปีเตอร์โบโลพบออกฟอร์ดยูไนเต็ดเป็นฟุตบอล รอบเพย์ออฟนะครับเลื่อนชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับจะลงเตะกันในเวลาตี 2โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ